ผัดไทยจานที่สองกับสามหนุ่ม บ้านส้มป่อย ครับ แซ่บแซ่บเออเห็นเด็กเขากินอร่อยกันน่ารัก นะครับ เริ่มจากเขามาสั่งส้มตำกินหนึ่งจาน เราเห็นเขากินกันสามคนก็เลยเออ มากิน อยู่ป สี่ นะครับป สี่ ผัดไทยบ้านส้มป่อย <laughs> อร่อยครับผัดไทยกับส้มตำ เด็กๆบอกร้านนี้สุดยอด มากินประจำ มากินประจำไหมลูก มากินประจำไหมร้านนี้เอาเลย เออ ร้อน <laughs> เออ กินใจเย็นๆกินช้าๆเคี้ยวซะ
ไว้อยู่น้ำ อย่างวะล่ะ โป่ง
ลูกโป่งลอยน้ำลูกโป่งลอยน้ำ
ลูกโป่งลอยน้ำ
สองสองคนนี้อยู่ป สี่ อันนี้อยู่ป สาม เออ ชอบชอบอะไรชอบดนตรีหรือกีฬาลูกใครเล่นกีฬามั่ง เล่นเล่นอะไรลูก ฟุตบอล
เล่นฟุตบอล
ฟุตบอล นั่นล่ะ
ดนตรี
ดนตรี
เป่าแคน
อันนี้เล่นอะไรลูก
อันนี้เล่นบอล เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ผมมาเป่าแคน
เล่นบอล
และห้าบาท
เป่าอะไรนะ
เมื่อเช้านี้ผมมาเป่าแคน
เป่าแคนโอ้เยี่ยมเยี่ยมตรงนี้เลย
ได้ห้าบาท
เออ
ห้า
วันนี้โรงเรียนเขาปิดให้ใช่ไหมลูก เออ เห็นเด็กๆเขาตอนแรกเขาถือเงินมายี่สิบบาท มาสั่งส้มตำกินด้วยกันสามคนก็เลย เอ็นดูเขาเขาเดินเข้ามาที่โต๊ะผมนั่งอยู่ก่อนคนเดียวเขาถามว่าคุณตา <coughs> ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับโอ้เด็กมีไหวพริบดีก็เลย ไอ้นั่งเลยเขาสั่งส้มตำมาก็เลยก็เลยบอกเลี้ยง
อายุว่าไปกินข้าวกับทีมงานได้ทีมงานไหมเราบ่ครับ
ได้ทีมมันใหม่แล้ว
โอ้พอวาอยู่คือบ่เห็นเนาะ
เนี่ย เออทีมงานสมปอยอ่ะ เออก็เลยสั่งผัดไทยให้เขา จานหนึ่งครั้งแรกจานหนึ่งเห็นเขากินอร่อยมากก็เลยสั่งจานที่สองให้เอ็นดูครับน่ารักครับเด็กๆเนี่ยเขามีเงินแทนที่เขาจะไปใช้จ่ายอย่างอื่นไปซื้อของไม่มีประโยชน์อ่ะเขาไปกินอะไรกันสามคนเนี่ยเออนะเออนะเนี่ย น่ารักมากครับเด็กสามคนบ้านส้มปล่อยอยู่โรงเรียนอะไรครับ
น่าจะปล่อยครับ
โรงเรียนบ้านส้มปล่อย เนี่ยรู้จักคุณครูอะไรนะน่าจะเกษียณแล้วแหละ อ้วนๆหน่อยนะ บัวบานหรืออะไรเนี่ย จำไม่ได้หรอกเนาะน่าจะ
แต่ว่าไม่ใช่น้องออสปากดีใช่ไหม
อิ่มไหมเนี่ยอิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มนะเออไม่อิ่มบอกนะเอาให้อิ่มนะ เออ อ่า ขอบคุณครับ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 ขอบคุณเลยครับ เนี่ย